สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆที่บาห์เรนนะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาดูผักขึ้นฉ่ายนะคะ แล้วก็ผักสวนครัวของเราที่อยู่ในกระถางเนาะ ก็เป็นผักขึ้นฉ่ายที่ปลูก อันนี้คือเราเอาเมล็ดมาโรยนะคะ อันนี้คือปลูกเองนะคะ เมล็ดมาโรยจะมีที่ปลูกเองแล้วก็ งอกเองโดยที่ไม่ได้ปลูกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเราเอาเมล็ดมาโรยเนาะดู ตอนนี้นะคะ เกิดมาเต็มเลยนะ จะกินยังไงหมดนะคะ ปีนี้คือผักขึ้นฉ่ายเนี่ยคือเยอะมากนะคะ จะมีเสียงแทรกเข้ามาหน่อยนะ เพราะว่าพ่อโยงแกสตาร์ทรถนะคะ ดู แค่กระถางนี้กระถางเดียวถ้าเกิดต้นเขาโตนะคะ ก็กินไม่ทันแน่นอน เพราะว่าผักขึ้นฉ่ายเนี่ยก็เขาจะกอใหญ่เนาะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ นี่ก็งอกขึ้นมาอีกแล้วนะ อันนี้ไม่น่าจะโรยเมล็ดนะคะ น่าจะติดมากับดินนะคะ คือเขางอกเองโดยธรรมชาตินะ เพราะว่าดินเนี่ยเป็นดินที่เขามีเมล็ดเก่าอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันเนาะ ฝั่งนี้นะคะก็เป็นผักขึ้นฉ่ายที่เขาเกิดเองนะคะ จริงๆเขาเกิดในกระถางโน้นนะคะ คือกระถางโน้นคือจะแน่นมาก เราก็เลยแยกต้นเข้ามาปลูกเนาะ แยกออกมาเป็นกระถางละ1ต้นนะคะ เกิดเองนะคะ ไม่ได้ปลูกไม่ได้เอาเมล็ดมาโรยนะคะ กระถางนี้นะคะจะเป็นกระถางของผักขึ้นฉ่ายเนาะที่เราปลูกผักขึ้นฉ่าย ผักขึ้นฉ่ายเนี่ยเขาจะกอใหญ่นะคะ มุมนี้จะเป็นมุมผักสวนครัวของเรานะคะ นี่ค่ะ มุมผักสวนครัวเอาไว้เก็บกินเนาะ อันนี้คือจะเป็นไดโนเคล ไม่ใช่ว่าน่าจะเป็นไดโนเคลนะ ที่มันเหลือจากเราแยกปลูกตอนนั้นนะคะพ่อโย่งแกเป็นคนเอามา ปลูกตรงนี้นะคะ นี่ แกคงเสียดายนะ แกก็เลยเอามา ปลูกไว้ในกระถาง เอามาฝากไว้ในกระถางของขึ้นฉ่ายนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือต้นหอมของเรา ต้นหอมที่เราซื้อมากินนะคะ เป็นหอมต้น แล้วก็เอาส่วนรากนะคะ มาทำการปักชำ แต่เราเก็บไปกิน2รอบแล้วนะคะ เก็บใบไปกิน2รอบ แล้วก็จะปล่อยเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ คือปล่อยเอาไว้ให้เขาครบ 50 วันนะคะ พอหลังจาก 50 วันเราก็จะถอนขึ้นมาแล้วก็ไปตากแห้ง ไม่ได้เอาไปตากแดดนะคะ เอาไปผึ่งลมนะคะ พูดผิดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เอาไปผึ่งลมให้เขาแห้งๆนะคะ ก็ไม่ถึงกับแห้งมากเนาะ ให้เขามีความแห้งนะคะ แล้วก็เอาไปปลูกใหม่นะคะ เอากลับไปปลูกใหม่ก็จะได้เป็น พันธุ์หอมนะคะ เป็นต้นหอม ที่มีคุณภาพนะคะ ก็คือต้นใหญ่กอใหญ่แล้วก็แตกกอได้ดีนะคะ อันนี้คือยังไม่สามารถที่จะเก็บได้นะคะ ต้องรอประมาณ 50 วัน อันนี้คือเป็นวิธีการปลูกหอมแบบเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ จากต้นหอมที่เราซื้อมากินจากตลาดเนาะ ไม่งงนะคะ บางทีคนพูดอาจจะทำให้คนฟังงงเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นขึ้นฉ่ายที่เรา แยกจากกระถางโน้นนะเราแยกออกมาแล้วก็เอามาใส่ในกระถางนี้แล้วก็กระถางนี้นะคะเราก็ตัดไปกินแล้วนะคะ2รอบวันนั้นเราทำคลิปลงไปให้ดูเนาะเป็นคลิป เกี่ยวกับ การดูแลบำรุง ผักขึ้นฉ่ายนะคะก็เมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมามั้งจำไม่ได้นะคะ ไม่ได้ย้อนไปดูเลยนะคะมุมนี้นะคะก็เป็นมุมผักสวนครัวของเรา นี่ค่ะผักขึ้นฉ่ายที่เราแยกออกมาเห็นไหมคะเขาก็จะแตกกอใหญ่มากเลยเราบำรุงด้วยปุ๋ยคอกอย่างเดียวนะคะแล้วก็ ลดด้วยน้ำนะคะน้ำหมักต่างๆเนาะที่เรามีฉีดพ่นฮอร์โมนนะคะ ก็ฉีดบ่อยๆนะคะจะได้ แตกไวนะคะต้นสวยอันนี้คือผักชีนะคะเป็นผักชีที่เรา ได้ทำการ เอาเมล็ดมาโรยเนาะ เนี่ยนะคะเราโรยเอาไว้ตามกระถางต่างๆเพราะเราไม่มีพื้นที่เลย ส่วนกระถางนี้นะคะก็คือเราแยกออกมาปลูกเหมือนกัน แยกออกมาจากกระถางโน้นนะคะเราจิ้มจิ้มมาแล้วเราก็เอามาปลูก เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นผักขึ้นฉ่าย ตัวนี้เป็นผักชีนะคะผักชีของเราที่เราซื้อมาถ้าใครได้ดูนะคะเราซื้อมากระถางหนึ่งก็ประมาณ500ฟินแล้วเราก็มาแยกปลูกเนาะเราก็ถอนไปกินบ้างนะคะถอนไปกินก็เหลืออยู่หน่อยนึงเนาะแล้วเราก็เอาเมล็ดเข้ามาโรยเพิ่มนะคะตัวนี้คือเมล็ดที่เราเอามาโรยเพิ่ม นี่นะคะก็จะเป็นเมล็ดเล็กๆเป็นต้นเล็กๆนะคะ เป็นต้นเล็กๆที่เราเอาเมล็ดเข้ามาโรยนะคะแล้วก็เขาก็งอกขึ้นมาเนาะ นี่ค่ะ ก็กำลังโตนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้รับแสงเขาก็จะยืดๆหน่อยนึงเนาะ ไม่ค่อยสวยนะคะกระถางนี้นะคะก็เป็นกระถางที่เขาเกิดเองเนาะผักขึ้นฉ่ายเกิดเองแล้วเราก็จิ้มนะคะจิ้มจากกระถางนี้แหละไปปลูกตามกระถางต่างๆเนาะ ไม่ได้เอาเมล็ดมาโรยนะคะเขาเกิดเองโดยธรรมชาติเพราะว่าปีที่แล้วอ่ะเราปลูกผักขึ้นฉ่ายแล้วเราไม่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วทีนี้ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าลมเนาะลมแรงนะคะเขาก็จะปลิวนะคะกระจายไปตามกระถางต่างๆแล้วก็ติดอยู่ในดินเนาะจนถึงตอนที่เราเอาดินนะคะมาปลูกผัก เขาก็งอกเองนะคะ อันนี้ก็คือผักอีตู่นะคะ ผักอีตู่เราก็เอาเมล็ดมาโรยนะคะก็เอามาจากพวกนี้นะคะก็คือเด็ดมาแล้วก็เอามาโรยเนาะ อันนี้ก็ผักขึ้นฉ่ายเหมือนกันนะคะเอ้ยไม่ใช่ค่ะขออภัยด้วยนะคะอันนี้คือผักชีนะคะผักชีเราผักชีเมล็ดผักชีมาโรยนะคะก็งอกขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้ตัวอะไรมากินนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะจะมีแค่ส่วนรากแค่นั้น นอกนั้นไม่รู้อะไรมากินนะคะนี่ เห็นไหมคะเหลือแต่ตอนะคะ อันนี้ก็ผักขึ้นฉ่ายนะคะ ดูความหนาของผักขึ้นฉ่ายเกิดเองนะคะ จะบอกว่าเกิดเองนะคะ นี่ดีเห็นไหม เกิดแบบแน่นมาก แน่นแล้วก็มีต้นเล็กๆที่กำลังงอกขึ้นมาด้วยนะคะ ไม่รู้จะไปปลูกไหน ปีนี้คือกินไม่หมดแน่นอนนะคะ ก็มีคนมาขอไปประมาณ5กระถางนะคะแม่เจี๊ยบก็แจกจ่ายไปประมาณ5กระถาง ไม่มีคนมาเอาอีกเนาะ ถ้ามีคนเอานะคะแม่เจี๊ยบก็จะแบ่งปันไปเนาะ เพราะว่ามันเยอะเกินนะคะ นี่ค่ะ ดู ผักขึ้นฉ่ายนะคะ นี่ นู่นนะคะ ผักขึ้นฉ่ายยาวไปเลยนู่น มุมผักสวนครัวของเรานะคะ แล้วตัวนี้นะคะก็คือผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งเนี่ยก็คือแม่เจี๊ยบเนี่ยซื้อมานะคะ ซื้อมาจากร้านไทย แล้วก็เอาส่วนรากมาปักชำ ก็คืออยากจะบอกว่ารอดทุกต้นนะคะ ติดทุกต้น ต่างกันกับปีที่แล้วที่แม่เจี๊ยบปักชำประมาณซื้อมา2ห่อนะคะ ประมาณ20กว่าต้นนะคะ ห่อใหญ่ๆเลยนะ 20กว่าต้นนะคะ ถุงใหญ่มาก เอามาปลูกรอดอยู่ประมาณต้น2ต้น นี่ต้น2ต้น <laughs> จาก20ต้นนะคะ เนี่ย รอดอยู่แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ยังไม่ค่อยโตนะ การเจริญเติบโตไม่ค่อยดี เด็ดไปกินบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำการเด็ดไปกินเนาะ จะทำลาบนะคะ จะทำลาบไก่ อันนี้คือมุมนี้ตัวนี้นะคะ ก็คือผักอีตูนะคะ ผักอีตูแม่เจี๊ยบเอาเก็บไว้ทำพันธุ์นะ เก็บเมล็ดพันธุ์เพราะว่าปีนี้หมดนะคะ ไม่มีเมล็ดพันธุ์ต่อยอด ก็จะเอาพวกนี้นะคะ พวกนี้ก็คือกิ่งปักชำนะ กิ่งปักชำหมดเลยนะคะ จากต้นเดียวนะ เอามาปักชำ ตอนแรกไม่จะว่าจะรื้อทิ้งแล้วเขาไม่ยอมโตนะคะ อยู่ดีๆนะคะ ก็แตกยอดอ่อน แตกดอก แตกอะไรออกมา คือสวยงามมากนะคะ ดูดีมาก กลิ่นหอมมาก แค่มานั่งตรงนี้นะคะ กลิ่นแรงมาก กลิ่นหอมมากนะคะ ดูกระถางนี้เหมือนกัน อันนี้ก็ผักขึ้นช่ายนะคะ คือเกิดเอง เกิดเอง อยากบอกว่าเกิดเองค่ะ ดูดิ ผักขึ้นช่าย เกิดเองนะคะ ไม่รู้จะไปปลูกไหนแล้ว ไม่รู้ว่า จะมีคนมาขอไหมเนี่ย คือมันไม่มีที่ปลูกแล้วนะคะ ก็ปล่อยเข้าไว้แบบนี้เนาะ อันนี้ผักอะไรนะ สะระแหน่ สะระแหน่ไม่จะซื้อมากินนะคะ ก็เสียดาย เขาแห้งนะคะ ก็เลยเอามาปักชำเอาไว้ก็เนี่ยค่ะ นี่ก็ติดนะคะ อันนี้ก็ผักขึ้นช่าย ผักขึ้นช่ายแยกออกมานะคะ แยกออกมาใส่ใน ตัวนี้เนาะ ใส่กระถางนี้นะคะ แยกจากกระถางนี้มาใส่กระถางนี้ อันนี้ก็คือผัก สะระแหน่นะคะ ซื้อมาแล้วก็มาแยกปลูก ซื้อมากระถางหนึ่ง500ฟินนะคะ แล้วก็มาแยกปลูกได้หลายกระถางมาก ตอนนี้ก็คือนี่นะคะ ตึมเลยนะคะ ก็คืองอกงามมากนะคะ แล้วก็นี่คือผักชีลาว นี่ ตัวนี้คือผักชีลาวนะ ดูผักชีลาวของเรากำลังงามนะคะ ผักชีลาวโน่นอ่ะ เอาเมล็ดมาโรยนะคะ ผักชีลาวเราก็เอาเมล็ดมาโรยเนาะ กระถางนี้ก็คือผักชีฝรั่งนะคะ ดู ผักชีฝรั่งหมดเลยนะคะ โอ้ยคลิปนี้ยาวนะคะ เพราะว่าผักสวนครัวเราเยอะนะคะ ก็ทั้งกินทั้งแจกเนาะ เยอะมากนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้ผักไชยาค่ะ ซื้อมากินก็มาปักชำเนาะ มะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะ2ต้นไม่ค่อยสวย อันนี้เกิดเองนะคะ มะเขือเทศเพราะว่าเรา กินส้มตำแล้วเราเอามาเทใส่เนาะ อันนี้คืออะไรนะ มะกรูด ต้นมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูด อันนี้พริกหวาน อันนี้พริกไม่ใช่พริกหวานนะคะ พริกลูกยาวๆอ่ะ เผ็ดๆน่ะ แล้วก็มะเขือเปราะนะคะ นี่มะเขือเปราะ อันนี้มะเขือเปราะ แต่นี่ภูมิใจที่สุดคือตัวนี้นะคะ โหระพาค่ะ นี่คือโหระพานะคะ จากกิ่งปักชำนะคะ ซื้อมาจากร้านไทยนะคะ ซื้อมากิน ก็เอามาปักชำเอาไว้ดู ไม่มีเมนูอะไรเลยนะคะ มีหลายต้นมากนะคะ จะเป็นคนที่ชอบซื้ออะไรมากินก็ไม่ให้เสียเปล่านะคะ เอามาปักชำ เอามาทำปุ๋ยอะไรประมาณนี้เนาะ ดู กินไม่หมดนะคะ ปีนี้ แล้วก็ยังมีผักขึ้นช่ายนะคะ อยู่ฝั่งโน้นอีก ผักขึ้นช่ายเกิดเองเยอะมากนะคะ ปีนี้ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาดูผักสวนครัวของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ